จ้าลองดูสิว่าเจ้าเห็นอะไรแผลรูปหล่อสุดตัมีสรตุจาร์ของโที่มาชข้าใช้อนนีแผลูปหล่อท่านผู้กล้าของแค่เเลียเตปี้อ่ะี่านก็ใช้อัน นักรบจางหัววันจะพักไปแล้วจ้าเจ้าข่เราแล้นค่รอไม่ไหวแล้วเจ้ารู้อะไรบ้างเรื่องไข่พวกนี้ที่มีตรารอดชมหอมปัดเปรเจ้าปัดเปรดได้เลยหองปัดชาอยากเียง ของตาพีแห <icted believers. S 1> <im> ่งตรงเล็กจะต้องน้ำลกเชื่ย มจากที่นี่เลยช่วยพวกลูเจียได้เล็กขนาดคำสีเน่ยบสุทิ่ ไอเดียเธออยากกินมาแล้วอยากให้มันมีชีวิตอ่ะโอ้น้องตุกตาน่ารักมากสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามวันที่5ก,กันยายนนี้นะคะในทุกโรงภาพยนตร์เลยนะคะแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้บ๊ายบาย